เจ๊
ว่าไง
คุณชาแนลชาแนลเขาสั่งทุเรียนแพรรี่มาให้เนี่ย
อืม
เอาถือก่อน ชื่ออะไรเมื่อกี้หนูบอกเขาชื่ออะไร คนที่
ชื่อรัตนา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนที่ส่งมาให้ชื่ออะไร คุณชาอะไร
Channel
เออ
บอกนี่หันมาทางนี้ขอบคุณคุณชาแนลชาแนล
อ้าวขอบคุณ Channel Channel Channel
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นู่นนู่นนู่น
อ่ะ Channel Channel โอ้เธอดีนะ
บอกขอบคุณคุณชาแนลชาแนล
อ่าขอบคุณคุณ Channel Channel
ที่ส่งทุเรียนมาให้
ค่ะ
ที่ส่งทุเรียนมาให้เรา
เรา อ้าวรับ
อ่าน้ำหมอนรับเลย
อ่าแล้วชูชโย ชูขึ้นชโย
ชัยโยชัยโยไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้หนัก
มาหนูปอก
หนักเออ
โอเค
อ่ะอาจจะ
เดี๋ยวเจ๊ถือก่อนเจ๊ถือก่อน
นายกกล่องแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวเอาผ้ารองก่อน
ถือให้หนูหน่อย
โอเค ได้ได้
อ่า
เอาผ้ารองก่อน
ได้ได้ อืม
ผ้ารองก่อนอ่ะผ้ารองอ่ะ
อ่าเจ๊วาง
โอเค
ว่าง
เอาวาง เดี๋ยวเราจะเปิด
อืมเอาเธอเปิดเถอะ
เจ๊ช่วยกันกับหนูนี่แหละ
ช่วยช่วยกันนะ ช่วยกันนะ
ช่วยกันปอก
จ้าจ้าจ้า
อาจารย์นะ
มา
อ่ะเดี๋ยว
นี่คือ
ขอดู
การปอกทุเรียน
ขอดูใกล้ๆหน่อย
เอาบอกไป
ขอดูใกล้
แล้วเดี๋ยวหนูจะบอกวิธีเจ๊แล้วเดี๋ยวเจ๊ค่อยกิน
โอเค
มาอันดับแรกเราเปิดกล่องก่อน เปิดกล่องให้มันได้ก่อนตอนเนี้ยอ่าเจ๊มองไว้ก่อนนะ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ
เจ๊เจ๊รู้ไหมว่าทุเรียนสีอะไร
อะไรก็ได้ตามเธอ
ไม่ใช่ทุ
ๆแจงแจงอย่าเพิ่งบอกสิว่าข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวให้เขาทายสิ เออ
อ่ะข้างในเป็นอะไรเจ๊รู้ไหม
อ่าสสีผ่องใส
สีผ่องใส
โอเค
อืม เดี๋ยวแกะออกมาก่อน
เธอจัดสรรอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่างนี้ต้องให้กินหลายเม็ดซะแล้ว
พระรู้ไม่เป็นไร
ได้เลย
ระวังนิ้ว
เดี๋ยวพระดูแลหมดเป็นคนดีอะ
นิ้วขาดนี่เขาจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ขาดหรอก โอ้ยพระดูแลเธออะ
เจ๊มาแล้วนะแถม
นะ
หนึ่งหนึ่งสองสามมันคือ
แถม
เธอเป็นคนได้ไหมเว้ย
อะไร
อันนี้เรียกว่าอะไรเจ๊
ทุเรียนกวด
เฮ้
อะไรนะ
ย
ทุเรียนโกรธมาไงโกรธมา
อ๋อทุเรียนกวด
ทุเรียนกวด
ใช่สิ
เฮ้ย
โอ้ยคนนี้เขาเป็นคนดี
ทำไมรู้วะ
รู้สิ เราเป็นพยาบาลน่ะสีเขียว
แล้วมันสีอะไรมันมันสีอะไรอ้า
เออ ทุเรียนกวดสีเขียว
เออจ้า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 
โอเคโอเค โอเค
ตายแล้วลูกมันใหญ่หนูหยิบไม่ไหวจะหยิบออกมาให้หน่อย
จะหยิบทำไมล่ะ
หยิบออกมาปอก
หยิบหยิบออกขึ้นมาปอกไงอุ้ยแต่เขาบอกว่าให้ปอกในกล่องนี่อะไรอะกรีดเป็นสามเหลี่ยมอะเอาสิ
โอ้ยเรา
อ้าว
แจน
เจ๊รู้จักสามเหลี่ยมไหม
ก็นี่แกกี่ในนี่แหละ
เจ๊สอนหนูสิกรีดยังไงทำทำ
เออ
โอ้ย
มือสิ
ให้ทำนี่ทำไมล่ะ
เอ้าก็ของเจ๊
โอ้ยโอ้ยบ้าบอคอแตก
กรีดเลย
เธออย่ามาว่าฉันนะ
จะเอาไม้บรรทัดมาให้เขาเอาเอาไม้บรรทัดมาให้เขากรีด
พาดูหัวไว้แล้ว
ไม่เดิน
เนาะเนาะเขาเป็นคนดีนะคนนี้เขาน่ารักด้วย
หุย น้องจำ น้องจำไม้บรรทัดมาให้ยายหมอกรีด
โอ้ยเขาพูดเขาพูดดีเสมอ
ไม่แล้วเจ๊จะกินไหม
โอ้ยมันไม่ต้องก็ได้
อ่ะ
ไม่กินได้ไงอะ
โอ้ยเจ๊จุกเยอะหนาเราจุกเต็มเลย
ไม่เจ๊ลองดูก่อน
จะดูก่อนอะไรล่ะ
เขาไม่ได้บอกให้กรีดในกล่องพี่แต่เขาให้เอาออกมาวางแล้วกรีดดูแล้วก็ให้เอาวางไว้บน
ไม่รู้
ไม่เป็นไรละ
ผ้า
อ่ะอ่ะลอง
น้อง
เอาวางอะไรอ่ะ
อ่ะลองดูเลย
โอ้ยเขาเป็นคนดีนะ
เอาไว้ทานให้แม่หน่อย
อ๋อ
อ่ะหยิบออกมาจ้ะเจ๊
โอ้ยไม่หยิดแล้ว
อ่ะ
หยิบสิ
น้าหมอ
อุ้ยหยิบไหวเหรอ
น้าหมอยกออกมา ไม่งั้นเราจะปอกยังไงอะ
ยกออกมา
อุ้ยมันแข็งแรงมันนั่นหมดเลยอะ
มันเป็นยังไงนะหยิบออกมาได้เลย
เคยเคยทำไม่เคยทำอย่างนี้อะ
อ๋อแล้วเอาเราจะ
ของกินนี่ก็หยิบออกมานิดหน่อย
อ่ะก็หยิบสิหยิบ
อะ
อ่ะน้าหมอหยิบออกมาแล้ว
หยิบออกมาสิวะ
หนูให้เจ๊หยิบ
เอ้ยอย่าพูดนะ
น้าหมอน้าหมอลองหยิบออกมาไม่งั้นเราจะกินยังไงอะ
ลองจับก่อน ลองจับก่อน
เนี่ยมันแข็งนี่หมดเลยอะ
มันแข็งเหรอ แล้วมันเจ็บเหรอ
อืม วันนี้คุณคนคนดีนะ
มันเป็นยังไงนะ ลองจับซิมันเป็นยังไง
นี่มันเจ็บนะมันเจ็บ
เจ็บว่ามันกินได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ที่ไหนแล้วเนี่ยแข็งกระด้างหมดเลย
อ๋อแข็งกระด้าง
ถ้าอย่างนั้นไม่กินใช่ไหมจะได้ส่งคืน
เออ ใช่
เอา
เอ้ยเจ๊จุกเจ้าหนาพูดหมดเลย
แจลองจะลองเอาเอานี้ให้เขาให้เขาหยิบออกมาเองเอออ่ะ
อ่ะหนูมีผ้าให้ อ่ะ เจ๊เอาผ้าจับ
อ่ะนะนะหยิบออกมาช่วยยกออกมาอ่ะผ้าอ่ะ
โอเคอ่ะ
อ่ะลองลองมีผ้าแล้วนะ
ผ้าอ่ะลอง อ่ะลองยกออกมา
อืม
อ่า
โอ้เป็นของแข็งนั่นเลยเนาะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรแต่เรามีผ้าแล้วค่อยๆยกออกมา
โอเค
แจงช่วยดึงกล่องดิ
โอเค
อ่ะ
อืม
อ่ะเจ๊ยกขึ้นเดี๋ยวหนูเอากล่องออกหนึ่ง
อ่ะยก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 ขึ้นอ่ะ
โอเคใช่ใช่
สอง
อ่ะช่วยกัน
เอาวางบนผ้าวางบนผ้า
โอเค
โอ้ดีไง
เออเออหยิบออกมาแล้วเอาหยิบออกมาแล้วเอา
อ่ะวางบนผ้า
โอเคอ่ะ
โอเค
เอออ่ะกิ้งมา
โอเคอ้าว ทุลักทุเลดีแท้
อืมอืม
เอออ่า แล้วจับหนามสิจับมันสิตรงเนี้ย
อ่ะ
โอ้ยอีบ้าบอคอแตก
มันมันเจ็บไหมเล่า
โอ้ยพระสงฆ์พูดกับเราเลย
นะนะนะลองจับก่อนว่ามันเป็นยังไง
ลองจับดูก่อนมันเป็นยัง
มันของเจ็บอ่ะ
เจ็บไหม
ของเจ็บเหรอ
โอ้เรา
แต่จำลองจับได้ไหม
เราอยู่ดูรู้เลยอ่ะ
อ่าจำลองจับสิน้องจำลองจับดีนะ
อ๋อเหรอ มันเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เรียกว่าอะไร
แข็งกระด้างเลยอ่ะ
ไม่ อันนี้เรียกว่าอะไร
ของกินของใช้ทำเองเลยหมด
ชื่อ
มันชื่อชื่อ
เลย
ชื่อ
ใช่ที่ของกินของใช้อ่ะ
ชื่อ
ชื่อ
ก็พูดไม่เพอเหรอเนี่ย
ผลไม้อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะเจ๊
โอ้ยของกิน
ชื่อ
ชื่อ
ที่ยังไงนะ
ชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ทุเรียนกวน
เออแค่
ไม่ต้องห้อยเว้ย
โอ้ยตกใจ
โอ้ยพระสงฆ์ที่วัดพูดกันทุกคนเลย
โอ้โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
ต่อไปจะเป็นการ
เขาพูดถึงคุณด้วยเป็นคนดีเรียบร้อย
มาพูดถึงหนูทำไมอะเขา
โอ้ย
เจ๊
มาพูดถึงหนูทำไมกัน
พูดถึงคนดีอ่ะ
นี่เขาเขาต้องถ่ายส่ง
โอ้โอ้โอ้ยลูกลูก
เจ๊จับตรงหัวมันให้หนู
อ่ะนะช่วยจับ
โอเคโอเค
ต้องจับตรงนี้นะจับตรงนี้
หน่อย
อย่าไปจับหนาม
โอเค โอเค
เอาหนูผิดด้านเอาใหม่ มันต้องกรีดด้านไหนวะเนี่ย
อย่าถามฉันไม่รู้
เอ้ย
ที่บอกว่ากรีดเป็นสามเหลี่ยมกรีดตรงที่มันเป็นภูแล้วก็ดูเนื้อไง
นี่นี่เขาเรียกว่าภู
ไม่รู้อ่ะตัวเองปอกเก่งตัวเองปอกสิ
เคยที่ไหนล่ะ เอาแง่งไหนก็แง่งนั้นเหรอวะ
อ่ะ
อ้าวเจ๊
อะไร โอเค
น้าช่วยจับหน่อยนะช่วยจับหน่อย
โอเคโอเค อืม
อ่ะน้าช่วยเขาจับ
อ่ะ
อืม
น้าไม่ต้องกลัวเจ็บเลย
จับนะ
โอเค โอเคโอเค
มันไม่เจ็บ
สามตรงไหนวะเนี่ย บ้าบอคอแตกอืม
ระวังโดนมือน้านะเว้ย
เขาอยู่ตรงภูนู้น เจ๊เขาบอกให้กินเป็นสามเหลี่ยม ฟังหนูพูดปะเนี่ย จับไว้ที่จับไว้
น้าจับไว้ก่อนนะจับแน่นๆจับแน่นๆจับแน่น
โอเค โอเค โอเค
จับแน่นๆ
โอเค
ๆช่วยกันช่วยกันโอเค แจงถึงมีโคตรน่ากลัวเลย
เออหุยนี่ อุ้ยแม่ง เจ๊สำเร็จแล้วเฮ้ยมันลึกไปปะวะพี่จอย
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะให้เขาปอกนะ
แจงอย่าเอามีดหันเข้าหาเขาอย่างนั้นสิวะ
เหนื่อยนะเนี่ย
เหนื่อยก็ช่างไปเถอะ
นั่งดูอย่างเดียวเลย
โอ้ยดูพูด
น้าหมอน้าหมอจับน้าหมอจับไว้
เอาจับไว้จับไว้
พูดอย่างเงี้ยอยู่ไม่ติดเลย
จับไว้ เดี๋ยวหนูจัดการมันเองหนูจัดการมันเอง
น้อง น้องดีมากเลย
ได้ปะแจง
ต้องได้สิวะ
สภาพ งัดอย่างนั้น ใครเขางัดแล้ว
ใครไม่งัดงัด
แจงเบาๆสิ
เจ๊ปล่อย
โอเค
ไม่ได้ช่วยเลย แหลมด้วย เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวเจ๊ไม่ต้องกินก่อนนะ
โอ้ไม่กินก็ได้ก็เธออะ
อุ้ย
พระสงฆ์พูดกับเราเลย
ไหนมันเป็นยังไง ทุเรียนคุณแพรรี่ขอดูหน่อย
ถ้าหนูกรีดผิด
คุณแพรรี่อย่าว่ากันนะ
ขออภัยนะคะ หนูทำไม่เป็นอืมอืม
อ่ะ
บางคนนะ ก็ไม่ช่วยหรอก นั่งรอไง รอกิน
มันว่าใครอ่ะ
ปากจะว่าใครนะ
ป้าพูดลอย
โอ้ยไม่ร้อยแล้วนะ พี่โนจะมาคุยกับเราหมดเลย
ๆอุ้ย ลึกเลยอะ
ระวังนิ้ว ระวังนิ้ว
ไม่ เนื้อมันดิ หนูว่ากินได้แล้ว
เหรอ
อ่ะเจ๊ดึงออก
โอเค
อ่ะอ่ะน้าหมอช่วยดึงน้าหมอช่วยดึงออก
อ่ะ ดึง
โอเค
ดึงออกมาเลย
โอเคอืมอืมอืม
เฮ้ยเอ้า แล้วไงต่อ เละเลย
กระดู คุณแพรรี่เราขอโทษเจนน่ะขอดูหน่อย
เจ๊ มีด
ขอดูหน่อย
มีดเราไปโดนไง เราทำไม่เป็น
เอามานี่ มาดูมาดู
ไม่มี
อ่าเดี๋ยว
ใกล้ๆ
ขาวๆด้วย
ขยับฮะอืม
อืม มันคือ
ดูเรียน
ไม่รู้ว่าบอกผูถูกหรือผิด ไม่รู้สภาพนี้คืออ่อนหรือดิบหรือกินได้แล้ว
แล้วเจ๊ไม่ช่วยถือ
นาช่วยถือก่อนนะช่วยถือก่อน
โอ้ อะเจ๊ถือผู้หนูอะ
อ่ะ
สองยัง
โอเค โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเขาน้าถือก่อนนะถือก่อน
จ้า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 
ถือไว้ถือไว้
น้าชี้น้าชี้น้าชี้ชี้
นะชี้ตรงที่มันเป็นไอเนี่ยสามเหลี่ยม
อ่ะชี้
โอเค
อะชี้
ไว้ชี้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชี้นี่ชี้ตรงชี้ตรงนี้ให้คุณแพร
ชี้ตรงนี้
โอเคโอเค
รี่ดูนี่คุณแพรรี่
โอเค
ฉันฉันเจาะแล้วนะฉันเจาะแล้วนะหมอลองเอานิ้วจิ้มลงไปซิเป็นยังไงมั่งจิ้มลงไปแข็งหรือนิ่ม
แข็งแข็งหน่อย
แข็งกินได้ไหม
หน่อยหน่อย ก็ใครจะกินก็ได้
อย่ามั่วสิ
มาว่าฉันว่าทำไม ฉันเป็นพยาบาลนะโหยพาพูดกันหมดเลย
แจง
แล้วถ้าหนูจับแล้วมันกินได้อ่ะ
เอ้ยไม่กินไม่ได้หรอก
แล้วอย่ากินนะ
เออ
เออจำไว้
เอ้ยจะ จำไว้สิปากอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหนูขอดูก่อน
โอ้ยตำรวจพูดกันเยอะเลย
แจงลองจิ้มซิว่ากินได้หรือยัง
เราเป็นพยาบาลตำรวจรู้เรื่องหมด
แล้วหมอเขาจิ้มแล้วเขาบอกว่านิ่มหรือแข็งนะเมื่อกี้
แข็ง
สมองเป็นปลาทองแล้วฉัน
ก็ได้แล้วนะ
ได้ไหมพี่ไม่รู้อ่ะ
ได้ วิหอมอะ
อ่ะแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ ไหนไหนลองลองลองจิกมาให้หน่อยหนึ่งดิ
ไม่เอาดอกเปลือง
ให้พี่
อ๋อ โอเค
ดูพูดเนาะ
ดูพูดเนาะ
มันต้องเอาตัดออกอีกหน่อยนึง
โอ้ยว่าเราทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะกลับไปบอกทางบ้านหมดเลย
กลับวันไหน
โอ้ยเขาเขาสั่งเรา
นายจะกลับวันไหน
สามปีแล้วยังไม่กลับสักที
เขาสั่งเรากลับนะ
กลับวันไหนเดี๋ยวหนูพาไปส่ง
ห่อเลนี่แหละ
กลับวันไหนกลับวันไหน
สองสามวัน
ไม่ไม่ผูกวันนี้เลยไหมเดี๋ยวพาไปส่งโอเค
ได้ได้
เดี๋ยวพาไปส่งเลยนะเออ
เธอดีเลิศนะเขาเห็นเธอเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดเลย
โอเค
สามปีแล้วก็ไม่กลับสักที
น่ารักด้วย
โอ
ไม่ต้องช้ม
ชมเขาได้แล้วคุณทำไมอ่ะ
แทนที่จะชมคนปอกให้กิน
อ๋อกูไม่กูไม่ชมมึงหรอก
จะกินไหม
เอ้ย ไม่ต้องไม่กินก็ได้
โอ้ย
โอ้ยอีปากอย่างนี้เหรอพาฟังหมดเลย
แล้วหมอ ไม่ต้องไปสนใจมันขอบคุณคุณชาแนลชาแน
จะดีนะเออขอบคุณ
ล นี่ขอบคุณ
channel channel ขอบคุณมากๆนะคะ
ทำเป็นเสียงสอง
โอ้ยดูสิ
ดูมันพูดนะหมอไม่ต้องไปสนใจนะหมอขอบคุณคุณชาแนลอีกที
เออ อ่าขอบคุณคุณ channel มาก ๆ นะคะ ที่เป็นเหตุให้เราทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยเราดีใจเธอมาก
ไม่เขาเกลียดเจ๊
โอ้ยจะเกลียดเขาทำไมล่ะ
ไม่
ก็เขา
จะเอาเปลือกอันนั้น คุณชาแนลชาแนลบอกว่า
ดูเขาพูดนะ
แล้วหมอหยิบเปลือกอันนั้นมา
โอเคอะไร
นั่นน่ะ อันนั้นน่ะเออคุณชาแนลชาแนลบอกว่าให้น้าลองชิม
นี่เหรอโอเคโอเคโอเค อุ้ยไม่มันแข็งกินไม่ได้หรอก
คุณชาแนลชาแนลบอกให้น้ากินอันนี้
ไม่กินแล้วนะคนคนนั้นต้องมากินที่นี่สิ
นี่ทางนี้อ๋อคุณชาแนลชาแนลเหรอ
โอ้ย เออ ว่าเราอย่างนี้นั้นรู้เรื่องหมดเลย
ไหนดูดิรู้เรื่องเขาบอกว่าให้น้ากินอันเนี้ย
โอ้ยอย่าพูดนะ เราเป็นพยาบาลนี่เธอโอ้ยพารู้เรื่องหมดเลย
น้าลองชิมก่อน
ไม่ชิมหรอกเราเราเรารู้มันแข็งกระด้าง
มันสุกยัง มันสุกหรือยังนะ
ไม่สุกไม่สุกหรอกเธอก็อย่ากิน
กินได้ อ๋อ อันนี้กินไม่ได้เห
แล้ว
เออ
รออ๋อ
แล้วหนูกินได้ไหมหนูกินได้ไหม
ใช่ เออไม่ต้องกิน
ไอ้ไม่
นี่
อันนี้หนูกินได้ไหม
อันนี้ให้มันกิน
เออ ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
นะให้มันกินอันนี้ได้ไหม
โอ้ยพระสงฆ์พูดกับเราหมดเลย
นะหมอ
เหนื่อย
เนี่ย
ให้
ใจ
เขาเชื่อรัตนาห่อเลยมาก
ให้มันกินอันนี้ไหม ให้มันกินอันนี้ไหม ให้ไหม
เอากินดิกินดิ ให้มากินสิ อ้าวเขาสั่งมากูจะให้กินแล้วมึงจะแดกไหมล่ะ
เออ
ไม่กินหรอก
โอ้ยอย่าพูดนะพี่โนดพูดกับเราหมดเลย
เจ๊กินเองเลย
โอ้ดูพูดนะ
แจงจะได้กินวันนี้ใช่ไหม
เออ เละตุ้มเป๊ะ
คุณแพรรี
ขอ่ โทษว้ายขอโทษค่ะ
ทุเรียนคุณน่ะดีแน่นอน เรามั่นใจ แต่คนปอกเรามันไม่ได้เรื่องทั้งคู่เลย เออ อีกคนนึงก็ไม่ช่วยอะไรเลย
นั่งอย่างเดียว รอ
โอ้ยลุกขึ้นมาทำดิ
ก็มาปอกซิ
โอ้โหอีบ้าบอคอแตก
งั้นมาปอกเอง
หมอพาพูดกันหมดเลย
อะ
มาปอกเอง
แจเราเอาอันนั้นให้เขาดึงเองสิล่ะ
หุยไม่ได้มันแข็งเปลือกอะหนูกลัวมันโดนมือเขา
เหรอ ไม่ไม่ไอที่แบบมันจะใกล้หลุดแล้วอะ
ยังไม่หลุดเลย
ของคุณแพรรี่อะดีจริงแหละค่ะ เราเรามั่นใจในตัวคุณแพรรี่มาก แต่เราไม่มั่นใจในคนปอกของเราทั้งคู่เลยนะจ๊ะ
นี่
สภาพจะได้กินหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อ๋อหนูไม่ได้กรีดตรงไอ้นั่นมันแน่เลยอะอะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะกรีดแล้ว ถูกปะวะ ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยปวดหัว
เจ๊หนูได้แล้ว
แต่เราช่วยมันล่ะ
เอาเอาจานเอาเปลือกนั้นให้น้ำหมอได้ล่ะ
อ่ะ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อ่ะ อยากกินเหรอ
อ่ะให้น้ำหมอลองชิมก่อนน้ำหมอลองชิมก่อน
อะไรอะไรได้ได้
อ่ะน้ำหมอลองชิมก่อน ให้น้ำหมอลองชิมก่อน ได้ปะ
ได้สิวะ ไหนไหนก็ไหนไหนนะเดี๋ยว เดี๋ยวเม็ดนี้หนูกินเอง
มันเละให้มันกิน
ใช่
กินไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่านี่ได้มาแล้ว
อ่ะอ่ะน้าหมอลองชิม อ่า
เขาก็จะกินเองมันก็
ให้เขาชิม
เอ้า
อ้าว
มาดิ
ลอง
อันนี้ แจงพี่ว่ามันไม่ใช่เนื้อนะเว้ย ไอ้บ้า มันไม่ใช่เนื้อ
โหยเรา เราเป็นพยาบาลพระรู้เรื่องหมดเลย
มัน มัน
มันเป็นตรง
มันกรีดไปโดนตรงแกน
แกนแกนมัน
ให้ให้เขากินลองลองชิม
อีบ้าบอคอแตก
อ๋อ
ลองชิม
โอ้ยพระ
อ๋อ
พระสงฆ์ที่วัดรู้เรื่องหมดเลย
ลอง
น้าหมอ
โอ้ยไม่ต้องทอง
ก่อน
ไม่ใช่ อันนี้ทุเรียนน้าลองชิม
โอเคละ
อ่ะ
โอเค
แกนเปล่าวะแจง
แกน
อ่ะลองลองชิมก่อนลองชิมก่อนเป็นยังไง
โอ้ยมันเค็มๆอะนะ
ขี้มือ
โอ้ยมันใช่ เธอพูดถูกต้อง
แกขี้มือเหรอ
เออ ที่มีบ้านี่แหละ โอ้ยพระพูดหมดเลยนะ
แล้วหมอ
พระเจ้าตัวไม่ให้คนอื่นรู้รู้หมดเลย
น้ำหมอลองชิมก่อนทุเรียนรสชาติเป็นยังไง
โอ้ยมันเค็มหมดเลย
เอ้าทุเรียนคุณแพรรี่เค็มได้ยังไงเล่า
เค็มที่ไหนล่ะเจ๊
เราลงชิมไปแล้วมันเค็มอ่ะ
อ๋อมันเค็มตายแล้ว
เออ
เดี๋ยวคุณ
ใส่ร้ายเขาเดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจมาจับ
เดี๋ยวคุณแพร
อีบ้าคอคอแตก
เจ
เดี๋ยว
มึงอะโดนจริงเลยบ้านเราอะสถานพ่อสถานแม่สีอิงรู้เรื่องหมดเลย
๊ เดี๋ยวคุณแพรรี่เขาฟ้องเอานะ
โอ้ยฟ้องไปเถอะอีหน้าอย่างนี้ใครเขาจะฟ้อง
ไม่ใช่คุณแพรรี่เขาจะฟ้องเจ๊ไปว่าทุเรียน
ฟ้องไปเลย
เอออีบ้าบอ
นี่เดี๋ยวก่อน
หนูรู้ไปแล้วพี่จอยเมื่อกี้ที่มันเละอะหนูไปโดนแก แต่นี่พอหนูกรีดใหม่มาดู มาดู
อ่า สวยงามแล้ว
สวยงามอลามแท้แลตะลึง
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
นี่สวยงาม
โอเคสวยงาม
โอ้โหกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเลยนะ
คือน้ำลายเลย
มันหนักมึงเหรอ
เออ
โอ้ยเรื่องจริงนะพาพูดให้เราฟังหมดเลย
แจอ่ะลองลองเอาตรงเนื้อให้เขากินน้ำหมอลองลองลองชิมมันนั้นก่อนรสชาติเป็นยังไง
ลองจ๋า มันเค็มๆแล้ว
อ่ะลองชิมก่อนลองชิม
เมื่อกี้ข้าใส่ปากไปหน่อยนะ
อ่ะลองชิมนิดนึงรสชาติเป็นไงจ๊ะ
อืมออกเค็มๆเนี่ย
โอ้ทุเรียนคุณแพรรี่เค็มได้ยังไง เดี๋ยวเขามาฟ้อง
ถอยออกมา เจ๊คายออกมา
เอาฟ้องมาเลย
ไม่คายออกมาคายใส่มือนี่คายคายอย่างงี้
คายคายลงมาตรงซึตรง
โอเคโอเค
เออคายเลยคาย
ผ้าเลย
อืม
ไม่เป็นไรเขาไม่
คายออกมา
ใช่นี่เหรอ
ใช่
โอเค
เออ อ่าออกมา
พี่จอยมันยังไม่กินไม่ได้
แจง
ยังกินไม่ได้
เดี๋ยวคุณแพรรี่เขาจะฟ้องเจ๊ว่าเจ๊ไปว่าทุเรียนเขาเค็ม
โอ้ใครว่า
คุณแพรรี่เขาจะมาฟ้องเจ๊
มาฟ้องเลย มาใกล้ๆเลยเราอะรู้ดีหมดเลยตำรวจพยาบาลอืมจ้องหน้าเราหมดเลย
โอ้ โอ้
ให้เขาฟ้องเจ๊นะ
อย่ามาฟ้องนะ คุณแพรรี่นะ ทุเรียนคุณเค็มนะ เออ
ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องเจ๊ไปคนเดียวนะ
เอามาเอาเอาตรงเนื้อ อันนี้เนื้อแล้วใช่ไหม อันนี้ให้ดูก่อน
ใช่
เช็คก่อนไม่แน่ใจ แจนชอบ
มันใช่ไหม ใช
แจงชอบ่มั่ว อ่ะอันนี้เป็นเนื้อ ใช่ไหม
ใช่
แจนพี่ว่ามันติดแกนไหม
มันติดแกน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้
อ่ะน้ำหมอลองชิมอีกที
โอเค
อันนี้คือทุเรียนทุเรียน
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะน้ำหมอลองชิม เป็นยังไงบ้างทุเรียน
อืมออกเค็มๆนะ
ทำไม
เค็มอีกแล้ว
มันหนักมึงเหรอ โอ้ยพยาบาลที่บ้านวัดรู้เรื่องกันหมด
แจง
นี่ทุเรียนไม่ใช่เกลือ
เลย กูไม่ฟังมึงหรอก
เนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้จริงๆ
อย่าพูดนะ
อันนี้อันนี้เนื้อเลยใช่
อันนี้เนื้อเลยเนื้อเนื้อ
โอ้ยเขา
เนื้อ
อย่างเดียว
ฟังกันหมดเลย
เนื้ออย่างเดียว
อ่ะน้ำหมออ่ะอ่ะน้ำหมอลองชิมอันนี้
จ๋า
อันนี้ทุเรียนจริง
โอเคโอเค
ๆ อ่ะ ลองชิมเป็นยังไงรสชาติ
กินอยู่คนเดียวนั่นแหละ
อืม
อืม ได้ได้ใช้ได้
อันนี้อร่อยไหม
ก็จะก็ใช้ได้ไม่ไม่ถึงอร่อยแล้วคะ
อร่อยไหม
ทานทำไม
อร่อยไหม
ไม่อร่อย
อ่าโอเค จบ
คุณแพรรี่ฟ้องคนนี้เอาเองนะคะพวกเราไม่
เขาชื่อรัตนาห่อเลค่ะฟ้องเขาค่ะ
เราไม่เกี่ยวนะ
เออฟ้องฟ้องอีนี่ด้วยอีปากไม่สุภาพ
เออเฮ้ยให้กินเนื้อบอกใช้ได้
โอ้ย
แต่พอให้กินแกนบอกเค็ม
โอ้ยภาพฟังหมดเลย
ไอ้ตรงเมื่อไอ้ตรงเมื่อกี้มันเนื้อไม่ใช่เหรอทำไมเขาบอกเค็มอ่ะขี้มือพวกเราเหรอ
เออ มันไม่ใช่มันมีแกนปนด้วยนิดนึงไง
ไม่มีไอ้ตรงที่เขากินอยู่ที่ที่มือไม่มีอันน้าหมอลองกินใหม่
ไออันนั้นน่ะเนื้อเขาบอกอร่อยไงเขาบอกใช้ได้
เนื้อ เนี่ย
อืมใช้ได้ใช้ได้
อะรสชาติเป็นยังไงมั่ง
ก็ดีเลิศอ่ะ
ก็ดี
เขา
ก็
อืม
ถามว่าอร่อยไหม
ดี
โอ้ยพูดเขาดีๆนะ
เขาถามว่าอร่อยไหม
เฮ้ย พูดกับเขาดีมึงไม่ต้องพูดอย่างอร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
หนักมึงเหรอ
อยากรู้
ไม่ต้องรู้
บอกมา
มึงชาติอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำหมอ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 
ตำรวจฟังหมดเลย
น้ำหมอ อร่อยไหม
อร่อยดี
อ่ากินกินให้หมดชิ้น
โอเค
อ่า กินให้หมดชิ้นเลย กินให้หมดชิ้น
อืม
อ้ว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 อ่า กินให้หมดชิ้น กินให้หมดชิ้น แจงมั่นใจว่าปอกถูกใช่ไหม
ค่าปอกด้วยนะ
อะไร
ค่าปอกเนี่ย
มึง มึงมาฆ่าบอกทำไมอีบ้าบอคอแตก
ค่าปอกแปดสิบ
เออ มึงมาบอกกูดิมาบอกดิโอ้ยตำรวจเฝ้ามองเราเลย
บอกแล้ว เออ
เออ
โอ้ยเขาเฝ้ามองเหตุการณ์หมดเลยรัตนาเป็นคนดีนะ
โอเค ทุลัก ทุลักทุเลไปหน่อยนะคะ ต้องขออภัยคุณแพรรี่นะคะ คลิปรีวิว
เละ
ทุเรียนคุณอ่ะ
ตำรวจพูดกันหมดเลย
มันอาจจะเละไปหน่อยนะคะ ต้องขออภัยนะ พวกเราปอกไม่เป็นนะ เรามีปัญญาแค่นี้
ขอโทษ ทุเรียนอะดี
แต่คนปอก
ปอกอะไม่ดี
คนปอกคนเนี้ย แล้วก็คนชิมเนี่ยนะหมอหันหน้ามาทางนี้
จ้าจ้าจ้า
บอกแพรรี่ ทุเรียนเธออร่อย
เขาให้พูดเหรออ่าแพรรี่
อ่ะ
ทุเรียนเธออร่อย
เค็มไหมเค็มไหม
ชิมหน่อยหน่อยอีนี่เหรอเดี๋ยว
โอ้
ตำรวจมากันเต็มเลย
เออเออ
ฟ้องคนชื่อรัตนาหอเลคนเดียวนะคะ
เออเออเออ
อ้าวทำไมฟ้องคนเดียวล่ะ
เออ
พวกหนูไม่เกี่ยว
อ๋อ
เออ
โอเค โอเคขอบคุณนะคะ
พระพระพูดเลยว่า
แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะจ๊ะ
ฟังคนเดียวรัตนานะ
สวัสดีจ้า
ผมสนใจเลย
บายบาย
บ๊ายบายน้องหมอบายบา
บายบาย
ย
เออบ๊ายบายเธอกูไม่บายอีนี่หรอก
บ๊ายบา ย